หาทางจะออก หาทางจะออกนะ อ้วนปวดฉี่ บอกหนูปวดฉี่อะ มันออกของมันได้นะเนี่ย ช่องเล็กๆเนี่ย ปวดฉี่เอ้ย มันเนี่ยหนูปวดฉี่ ปวดฉี่อะ ไปเข้าที่ส้วมไป ไปเข้าห้องน้ำไป ไม่ต้องออกไปข้างนอกหรอก ดึกแล้ว เดี๋ยวตอนเช้าแม่พากลับบ้าน ออกของมันได้นั่นน่ะ นี่ อันน่ะ เปิดเองเป็นนะ เห็นไหม อันนี้ ไปเข้าส้วมดีกว่าลูก ไม่ต้องออกหรอก น่ะ ความสามารถพิเศษมัน มันเปิดเองได้ แล้วมันก็จะกระโดดออกไป นั่น นั่น ไปละ นู่น ปวดฉี่ ปวดฉี่ ปวดฉี่ไปละ นู่น ออกไปละ